นี่นี่ได้นะครับ ตัวกำลังงาม
อืม อืมอืม
นี่ นี่ครับ
อันนี้อันนี้แค่อันนี้แค่ปุ๊บเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผมนาจากช่อง
ซิด
SIDBED Story นะครับ วันนี้ผมเออว่าภาษากลางดีกว่าเนาะ วันนี้วันนี้ผม มาบ่อใหม่นะครับเขาเพิ่งเปิด อ่าประวัติเป็นยังไงไม่รู้นะครับนี่เลยเอาเอาเอา
ไปครับ
นี่ท่าน สมาชิกนะครับ มา ตกปลากันนะครับผมตามมาทีหลัง ก็ว่าจะมาสลูดหนอนหรือ <laughs> เท็กซัสนะครับ ตอนนี้น้ำอาจจะเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวพออีกสักพักอาจจะ ได้แล้วเพราะว่าน้ำออกแดงๆนะครับ
Okay.
โอ้ กินร้อยเสียเลย
อันนี้ลุงปื้นนะครับที่ผมรีวิวไปล่าสุดนะครับ
โอ้ สปิวจำเป็นนะครับสปิวจำเป็น
ผลงานที่ได้ครับ ลุงปื้นมันมีอันปลาอย่างเนี้ยนี่
มีหลายฝาอยู่ ปลาก็หู้ปลา บึก ปลาสวายตะเพียนนิน
ปลาบึกก็มีนะครับ
จระเม็ด
ช่วงนี้มันน้ำท่วมนะครับชัยภูมิ
นวลจันทร์
ก็เลยต้องหาบ่อนะครับ เราตีปลาช่อนไม่ได้
ฉลาม
ปลาฉลามก็มีพ่อแก่บอกปลาฉลามก็มี นี่นี่ได้นะครับ ตัวกำลังงาม
อืม อืมอืม
นี่ นี่ครับ
อันนี้อันนี้แค่อันนี้แค่ปุ๊บเด้อ อันนี้แค่ปุ๊บครับ
ผลงานนะผลงานผลงานนะฮะ เดี๋ยวลง
เพิ่งมาห้านาทีครับเนี่ยดูครับ
เพิ่งมาห้านาที <laughs> โอ้ เดี๋ยวไปหาเซียนครับ เซียนเขา ช่วงนี้โควิดนะครับไปไหนก็ไม่ได้ ก็เลยมาตกปลากันนะครับ เซียนได้จากตัวแล้วครับผม
ตัวเดียว
เซียนเซียนเอิญนะครับ
ตัวน้อยพร้อม
ทีมงาน SIDBED Story นะครับผม เดี๋ยว น้ำ หวดน้ำหวดหมายถึงน้ำลงนิดนึงนะครับก็จะพากันไปตกปลาช่อนกัน
ตกไม่ได้ก็หวานเอา
ตกไม่ได้ก็หวานเอา <laughs> เขาแก่ว่าตกไม่ได้ก็หวานเอานะครับ มีผลงานพอได้อยู่นะครับ
ปลาเยอะปลา บ่อนี่ปลากินดี
ขอปิดจากม่วงครับตะเกีย
บ่มีปิดครับ
บ่มีปิดสอดแจ้ง
สอดแจ้ง แม่นแต่แต่
โอ
นอนก็นอนนี่
้ บ่อใหม่นะครับเขาก็เลยให้ฟรีๆหน่อยนิดนึง เอาเดี๋ยวเราจะมาสลุดหนอนนะแบบน้ำเยอะๆแบบนี้แหละ นี่ ผมจะมาลองคันเอ้ยไม่ใช่ ผมเอาคันมาประกบใหม่
Okay.
นี่ บาซอนรุ่นเก่านะครับ บาซอนตอนนี้สองพันยี่สิบเอ็ดออกแล้ว แต่มันต่อโคนผมไม่ชอบต่อโคนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเซนดีแล้ว อีกอย่างหนึ่งบ่มีตังเนาะบ่มีตังอันไป <laughs> ไปซื้อเนาะ ก็ใส่อันเก่าไปก่อนนะพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ผมผมรีวิวไปแล้วนะครับ ส่วนรอกผมยังไม่ใส่ อันนี้ผมยังไม่ใส่ลูกปืนเนาะผมเอาลูกปืนมาแล้ว เดี๋ยวใส่ลูกปืนเนาะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูครับ เอา ผมมากรอบเบ็ดแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อนะครับผม ผมจะลองข้างอันนี้ก่อน โอ้น้ำลึกมากเลยทุกคน อืมเคาะไปเรื่อยๆ เนี่ยมันไม่ลงเลย ฮะกัดครับทุกคน กัดไม่มีฟอง เดี๋ยวเช็คสายก่อน ไม่วิ่งเลยเฮ้ย เอ้ยนานยังวะ เมื่อกี้กัดนะ สงสัยจะเป็นแบบช่อนแว้น กัดโคตรแรงตึก เอาไม่ไม่ไม่ เหมือน โอ้ย ทางขวาก่อน โหคันอย่างเบา เบามาก อืม มันเหมือนไอเหยื่อมันอาจจะหนักไปนะสำหรับคัน แต่มันรองรับอยู่ เดี๋ยวลองสระนั้นดิ ไอ้นี่สระเขาหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลองดูข้างๆ เออ นี่ตื้นอยู่นะ แต่มีปลาหรือเปล่า ไม่รู้มีปลาหรือเปล่า บ่อสุดท้ายแล้ว เราต้องไปตรงนั้นน่ะ สกัดนี่เข้ากอหญ้าแน่นอนเลยเนี่ย น้ำมันล้นเยอะ ฝนก็จะตก โอ้
นั่นน่ะ
ปลาตอด เสียดายมันซูมไม่ได้เนาะ โอ้ เป็นไงใส่สายแล้วจิลุง
ได้เลยดิ
สิไปลองเมื่อไรบ้าเนี่ย
พูดแล้วบ้างอีกพูดแล้วหาคันมาจับกันบ่เนี่ย
เอาคันอยู่บ้านมันมีเลย
นี่
แต่มันคันใหญ่
มันต้องหาคันที่ balance กัน
เออ
อืม
นี่อาจารย์สอนผมนะ ตั้งแต่ผมเป็นเด็กอะ
โอ้
<laughs> อืม <laughs> ทำเหยื่อให้ โอ้ เวลาเหยื่อติดก็ ลงไปเอาเหยื่อให้ผม <laughs> ตอนผมเป็นเด็กเนาะ แต่ตอนนี้เล่นนอนแล้ว ก็
กล้วยด่างกล้วยด่าง
กล้วยด่าง
โอ้ทางไหนพูดมันมืดตึ๊บเลยเนี่ยโอ้สปอตไลท์ติดเลยนะไฟติดแล้วพุ่นล่ะ
มืดตึ๊บเลย พรุ่งนี้ตาปื้ดก็จะขึ้นไปข้างบน เขื่อน เขื่อนล่างมันวะพี่
เนี่ยเกินล่าง
เขื่อนล่างนะครับ วันนี้อาจจะไม่เห็นตาปื้ดนะ
อืม
เพราะว่า ตาปื้ดเข้าสีกับสี <laughs> ความมืดจริงๆนะ
มืดตึ๊บแล้ว บ่มีเขียวนี่บ่เห็นอยู่ เอิ้นไม่ได้เอิ้นเห็นหุ่งบ่เอิ้น เห็นหุ่งบ่ ปลาก็เหี้ย ล้อละ
เนี่ยศาสตร์การตกปลานะครับ นี่ พี่ ลงปื๊ด ปลาตอดอีกแล้วนะครับ สตอรี่การตกปลานี่ไม่จำเป็นที่ เราจะต้องได้ปลาเสมอไปนะครับ เรา
อยากได้ไหมอยากได้ไหมปลา
<laughs> ตะปื๊ดบอกว่าอยากได้อยากได้ ถ้าเป็นสายตะปื๊ดนี่ ถ้าได้ตัวนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ action ที่เราทำออกไปถือว่าดีมาก
อยากเล่นครับ
ตอนนี้เห็นเห็นตาปื๊ดตกปลา หน้าดินนะครับ ไม่ใช่หน้าดินทุ่นลอยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะไปถ่ายตาปื๊ด โยะนอน
อืม
นานาหลายๆท่านก็คงงงว่าโยะนอนคืออะไรนะครับ มันอาจจะมืดนะ เพราะว่า โกโปร มันไม่มีแสง โยนอนก็คือเท็กซัสนะครับ
สุด
ผมว่า เป็นลายแรกๆของ ชัยภูมิด้วยซ้ำนะครับที่ตาปื๊ดเล่นนะ เมื่อประมาณสักสิบปีแล้ว สิบ สิบปีป่ะลุง ฮะ ประมาณสิบปีป่ะ
แม่น
ประมาณสิบปีแล้วนะครับ ลุงปื๊ดแกก็มาสอนผมเล่นนะ ตั้งแต่นานแล้ว แต่แกก็ยังเล่นหนอนอยู่ตลอดนะ ไม่รู้แก จะติดใจอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยครับ ทำให้เราใจเย็นนะครับ แต่ก่อนผมนี่ เวลาผมตกปลาเนี่ยผมถ้าไม่ได้ตัวนี่ผมจะแบบ โอ้อย่างว่าคือกูคือบ่ได้ตัววะสมัยก่อนนี่ถ้าเอาเบ็ดออกจากบ้านนี่แม่ก็จะถามนะครับว่า มื้อนี้สิได้ตัวบ่มื้อนี้สิได้ มื้อนี้สิได้ตัวบ่ <laughs> เออประมาณนั้นนะครับ เราก็ต้องมุ่งที่อยากได้ตัวนะครับ แต่ทุกวันนี้พอเรารู้แล้วมัน ศาสตร์ของการตกปลามันก็อย่างที่ผมบอกไว้คลิปที่แล้วนะครับ มันเป็นการ ตกปลาที่แบบใช้ศิลปะของตัวเอง นะครับ แต่ละคนมีศิลปะของตัวเองนะครับ เหมือนวาดการวาดเขียนรูปนั่นแหละ
โอ้ บ่พญาไง
โอเคครับ เราก็ถึงโค้งสุดท้ายแล้ว เพราะว่ามันไม่มีไฟเนาะ เรา มันก็ถ่ายแต่ปืดไม่เห็นนะครับ ผมก็เลยว่าจะปิดคลิปแล้วนะครับผม ในการ ออกไม้ทริปเล็กๆนะครับ มาหยาม <laughs> มาหยาม บ่อใหม่นะครับ พิกัดบ่อก็อยู่ทาง ไปหนองบัวแดงทางบ้านผมนะครับ อยู่ขวางฝั่งขวามือ อยู่ใกล้กับไอ้มหาลัยที่เขาเปิดใหม่นะครับ อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ใครที่เป็นสายหน้าดินก็มาได้นะครับ เขาบอกว่าปลาลายแห้ง
ผิวชิงผิว
สปิวชิงหลิวหน้าดินนะครับ มาได้ แต่ผมจะมาอวนอัวเขาไม่ได้นะ เพราะว่า <laughs> เผื่อเขาตกเยอะๆเนี่ยเรามาอวนอัวเขาเขาจะแบบเหลี่ยมตาเอานะครับ โอเคครับผมปิดคลิปไว้เท่านี้แหละครับผม ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ส่วนจะเป็นอะไรนั้นก็ กด Subscribe กด ติดตามให้ผมด้วยนะครับ
กดไล่กดไล่เห็นไหมกดไล่ไล่ไล่
กดไลค์ไหม นี่แต่ปื้ดบอกว่ากดไลค์ให้เนี่ย
กดไล่กดไล่เลยไล่ไป
นะครับ รอบหน้าจะมี หมายอะไรก็เดี๋ยวผม จะไปนำเสนอนะครับตาปื้ดบอกว่าอาจจะมี มีหมายที่คนไม่เคยเข้าไปนะครับ เพราะว่าผมไปกับทีมเจาะนะ ทีมเจาะน้ำบาดาลนะครับ อาจจะมีทริปที่แบบว่า เนี่ยตัวเท่านี้ <laughs> ตัวเท่านี้เนี่ยตัวเท่านี้ นะครับ ปลาช่อนนะครับ อุปกรณ์ครบแล้วนะครับ อุปกรณ์ของผมที่มันขาดมันเกินนะ ผมก็ได้เอามาประกบกันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลอกสนเจิ้นของผมนะ จะใช้ไปจนกว่า จะมีตังค์ซื้อใหม่นะครับ ลอกตัวนี้นะครับ แต่งมันไปเรื่อยๆ เพราะมันเบามากนะครับผม แต่ผมจะเอา ลูกปืนมาใส่อาจจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึง เพราะว่าลูกปืนเซรามิก ไม่รู้ว่ามันจะหนักขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะไปชั่งให้ดูถ้ามันมีตาชั่งเล็กๆอ่ะ แค่นี้แหละครับ เดี๋ยว เราจะไปชิด เบ็ดหน้าดินแล้วเพราะว่ามันมองไม่เห็นถ่ายไปก็อาจจะแบบรำคาญตาซื่อๆดอก เนาะ โอเคครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ